นี่ใส่โอ้ยผมมันยากซาบาทได้เลย เออนี่นี่ไงจัง
ไอ้เจ๊เลย
ครับผม ขาดปลาแดกครับผม ครับผมมันครบเซตครับผม มีพริกมีพริกแดงมีพริกเขียว ผสม
ส่งได้เหมือนกัน
โอ้นายมึงนี่ หัวเลย
ร้านขายมันว่าเราขาย
เอาอันหน่อยใส่ค่ะ จังไหนบักหน้าเอาว่างเรียกเลยวะ
ม่วงน้อยมะม่วงน้อยมะม่วงน้อย
เออบัก บักสมม่วง โอ้ไปไหม มีแนวตำบักม่วงเดียวเลย
แม่แม่ตั้งที่แล้ว
เหลือได้ใด
เออเออเออ
นี่นะคะ
จัดสถานที่เตรียมการประเมินโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงนะครับ ของโรงเรียนไตรมิตรอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ นะครับมื้ออื่น คณะกรรมการบัญชีเข้ามาตรวจเยี่ยมนะครับ ทางคณะครู กลุ่มสาระ การเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เพิ่นก็มีการจัดเตรียมสถานที่ นะครับให้ คณะกรรมการประเมินนะครับได้ชม นะครับได้เยี่ยมชม ก็นำ พืชผักสวนครัวนะครับ พืชผักสวนครัว
กีฬา
ว่า
เอามาจัดที่หน้าเวทีนะครับ จัดที่หน้าเวที ด้านบนก็จะเป็นการบรรเลงโปงลางนะครับ ด้านบน
เออจะว่ามัน
ด้านบนก็เตรียมโปงลางของเด็กๆ
เสียงให้เบาลง
โรงเรียนไตรมิตรนะครับ โรงเรียนไตรมิตร
เชนเชนจี
เอาไว้ให้กับ
สองเชนจีลอยให้ลงจังหวะ
แขกผู้มีเกียรติและคณะกรรมการ
ต้องซ้อมบ่อยๆ
ได้รับชมนะครับ รับชมตอนนี้ก็ยัง กำลังฟอร์มทีมนะครับกำลังฟอร์มทีม มีคุณครูราเมศ นะครับ ดูแลการฝึกซ้อมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี ดร วิวัฒน์พุทธานุ นะครับ เป็นหัวหน้าทีมนะครับ
พริกนี่ซะยังไงครับมีครับเที่ยงเลย
เป็นหัวหน้าทีม คุณครูสุวิทย์
ครับผม
นะครับ คุณครูสุวิทย์นามคุณยังเกาะ
สีเสริมครับผม
คุณครูสุวิทย์ศรีเสริมคุณครู
บ่บ่เป็นบุญเสริมเลยขอใจพี่รักแห้งนี้
มันธนา
คนสวยค่ะ
มันธนาภูมิลานะครับคนสวยของโรงเรียนนะครับ
คนสวยค่ะ
ตอนนี้กำลังจัดสถานที่นะครับ
โอ้พี่ชมพู่ชมพู่ชมพู่
เพื่อให้คณะกรรมการเพิ่นได้มาเยี่ยมชมนะครับ ก็มีผลไม้รากไม้
เอาออกซะ
นะครับ
เอาออกซะ
มี หอมแดงนะครับ หอมแดงเป็นสินค้า ขึ้นชื่อของโรงเรียนไตรมิตรนะครับ ในถิ่นโพธิ์ศรีสุวรรณเฮากับปลูกหอมแดงหลายนะครับ
เมื่อย
ปรุงละมุดด้วยดิ
เมื่อยเริ่มเด้อวะ
อ่าละมุนนี่เป็นผลไม้ไทยหรือของฝรั่ง
ผมผมไม่ไปทำแล้ว
ของไทยเนาะ
เรียน
บ้านเราก็ปลูกได้นะ ตอนนี้โพธิ์ศรีสุวรรณเรามี เงาะมีทุเรียนนะครับ มี ส้มโอนะครับ ที่เราเริ่มปลูกได้แล้วนะครับ
ทำความเคารพ พระนาพระนา
ด้านบนก็จะเป็นการโชว์โปงลางนะครับ โปงลางของโรงเรียนไตรมิตรเฮานะครับ มี นักเรียนนะครับ นักเรียนป หนึ่ง ม หนึ่ง ม สอง ม สี่ นะครับ
ต้นต้นต้นหอมครับไอ้ซีเมนต์หมดเลย
ไล่โปงล่างไล่โปงล่างบอกราตรีสวัสดิ์ก่อนป๊อปก่อน
ผมไม่ใส่ตู้เย็นเลยก่อนนอก เย็นได้มากมาก
สวัสดีครับ
มันเป็นศิลปะ เอาเที่ยวมี มีแล้วมีเที่ยว
ไม่
เที่ยว
มีผู้ใดเอามานี่
ต้องทำ
โดน
เอาเอา
กล้วยต้นไม่ใช่ไม่
อีหยังนี่
โดนผมก็จะโดน
แล้วก็แกง